ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ประกาศรับเขยไทยเข้าบ้านกันเลยดีไหมคะทุกคน เชื่อว่าหลายคนค่ะคงจะเห็นภาพนี้กันไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เมื่อมีผู้โดยสารค่ะตาดีเห็นน้องลิซ่ากับคุณ Frederic Arnault นั่งตัวติดกันในห้องพักผู้โดยสารชั้นพิเศษที่สนามบิน แอล เอ ค่ะคุณผู้ชม เอองานนี้ค่ะชัดซะยิ่งกว่าชัดอีกเนาะ วาย จี ไม่ต้องออกมาแถลงข่าวเรื่องเดทก็ได้แล้วละมั้ง เพราะว่าภาพมันฟ้อง ก็พ่อหนุ่มเฟเดริกค่ะ คุณจะตัวติดกันกับลูกสาวไปทุกที่ไม่ได้นะคะ ถึงเธอค่ะจะเป็น Global Brand Ambassador ให้กับคุณพ่อของเขาเนี่ย แต่ว่าลูกชายค่ะจะมาตัวติดกันกับลูกสาวเราแบบนี้ คงจะไม่ใช่เพื่อนแล้วละมั้ง หรือว่าคุณผู้ชมคิดว่ายังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ แต่ที่แน่ๆนะ แอดดีใจนะ ที่น้องลิซ่าค่ะ เธอดูมีอิสระมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด แล้วผู้ชายที่เข้ามาก็คือโปรไฟล์ดีมากๆ สมมงกับน้องลิซ่าจริงๆค่ะ เรียกว่าเป็นคุณค่าที่น้องลิซ่าคู่ควรเนาะ ก็คือเรียกว่าคนรวยบนโลกใบนี้ค่ะ มีตั้งมากมายนะ ถ้าจะมาขายขนมจีบให้กับน้องลิซ่า มันก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าเธอนั้นทั้งสวยแล้วก็น่ารักมากขนาดนี้ แต่ว่าคนนี้ก็คือรวยแล้วก็ยังนิสัยดีอีกด้วย เคยเห็นสื่อข่าวอย่างผู้จัดการค่ะ ออกมาทำสกู๊ปข่าวเมื่อปีที่แล้ว มีการบอกเล่านะถึงลูกมหาเศรษฐีค่ะ บนโลกใบนี้คือจริงๆมันก็มีเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าที่รวยแล้วก็ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ออกนอกลู่นอกทาง หนึ่งในนั้นค่ะ มีคุณ Frederic Arnault อยู่ใน list อีกด้วย ซึ่งปัจจุบันค่ะ เขาอายุ ยี่สิบแปด ปี โตกว่าน้องลิซ่าก็มากกว่าอายุมากกว่า สอง ปีเนาะ เป็นชาวฝรั่งเศสค่ะ เป็นบุตรชายคนที่สามของคุณเบอร์นาร์ดอาโน ผู้ก่อตั้งอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช ที่มีสินค้าแบรนด์หรูเนี่ยอยู่ในเครือเนี่ยเยอะมากนะ อาทิเช่นก็หลุยส์วิกตอง ทิฟฟานี่แอนด์โค คริสเตียนดีออร์ แท็กฮอยเออร์ ซีลีน เป็นต้น คือเยอะมากจริงๆค่ะ นับนิ้วเนี่ยไม่ครบกันเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงมูลค่าทรัพย์สินตอนนี้เนี่ยเรียกว่ารวยเป็นอันดับหนึ่งของโลกใบนี้นะ มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า สองจุดหนึ่งสาม แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านบาทไทยกันเลยทีเดียว โอ้โห เรียกว่าแบบรายได้เนี่ยมากกว่าประเทศไทยของเราซะอีกละมั้ง <laughs> ก็เรียกว่าสมมงกับน้องลิซ่ามากๆเลยค่ะ เห็นว่าเป็นคนที่เอาการเอางานมากๆด้วยเหมือนกันนะคะ เคยทำงานให้กับทาง Facebook แล้วก็ McKinsey and Company พูดได้ถึง สี่ ภาษาค่ะ แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยก็เหมือนกับธุรกิจครอบครัวที่เขาคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งวันนี้ค่ะ เขาก็มาเป็นผู้บริหารของทาง Tag Heuer เมื่อประมาณ สาม ปีก่อนได้นะ เป็นคนที่พูดน้อยแต่ว่าทำงานดีค่ะ จนเป็นที่ไว้วางใจของคุณพ่อ โปรดปรานการใส่เสื้อสูทของทาง Dior นะคะ เน้นเป็นสีดำทึมๆ แต่ก็ชอบสวมสเวตเตอร์คอเต่าค่ะ แล้วก็เสื้อเชิ้ตลำลองกับรองเท้ากีฬา แล้วก็ ใส่นาฬิกา TAG Heuer ที่เขาเนี่ยดูแลอยู่รวมไปถึงเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเติบโตนะคะมากับสินค้าแบรนด์หรูแต่ก็ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางอันนี้ข่าวเขาเขียนแบบนี้จริงๆนะคะแต่เท่าที่ดูก็คือดูหรูดูแพงดูเรียบร้อยค่ะแล้วก็เป็นคนที่คอยเข้ามากดไลค์ในรูปของน้องลิซ่าเนี่ยไวอีกด้วยนะคะคิดว่าภาพนี้น่าจะเฉลยทุกอย่างค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยนั่งตัวติดกันกับน้องลิซ่าเลยเนาะพอน้องลิซ่าค่ะลงรูปปุ๊บเขาก็เข้ามากดไลค์ปั๊บกดเร็วกว่าบลิงอย่างเราซะอีกเนาะแหมเห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะแต่ว่าคิดว่าหนุ่มๆหลายคนก็น่าจะอิจฉาเขาอะนะคะอ่ะแอดก็เอาข่าวความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าอัปเดตมาฝากค่ะซึ่งตอนนี้เธอก็มีการบินไปที่ แอล เอ นะคะคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า